สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พบกับรายการวิดีโออินดี้กับเกมใหม่ที่เพิ่ง Open Beta ไปสดๆร้อนๆในสัปดาห์กับเกมโอดิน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  นักรบสายเลือดแท้ เกมเก็บเลเวลมาใหม่ กราฟิกสูง พร้อมกับ monster สุดโหด กับการปาร์ตี้สุดเร้าใจ จะเป็นยังไงนั้นตามผมมาเลยครับ
Mercilessly banished by Odin, Loki sought revenge by awakening the monsters of the void.
เป็นเกมที่โหดมากนะครับ เพราะต้องใช้พื้นที่เก็บในมือถือถึง ยี่สิบเอ็ด กิก กราฟิกเกินคำว่า สี่จี ไปไกลเวอร์ ผมให้มัน ห้าจี ไปเลย ความคมถ้าเล่นในคอมผมบอกเลยไม่ต่ำกว่าน้องๆ Xbox Play ไฟว์ แน่นอน นี่ขนาดผมเปิดในมือถือนะครับ
Upon the prospect of defying fate with the power of mortals, it became well apparent that there is no escaping this tragic fate. All that remains is to unite all races of this land and fight as one. A battle with an unforeseeable end to even the gods. There lies only one final hope. That Odin's venison be upon us.
เจ็ด มีเผ่าเทพมาร่วมรบด้วยครับ
M M O R P G, reaching the realm of the gods. Odin Valhalla Rising.
โอดินเห็นเสาไร ตุ้ย ไว้ใจได้ฮะ ของค่ายเกม Lion Heart โหดสัตว์
Mercilessly banished by Odin, Loki sought revenge by awakening the monsters of the void. And thus, the tragic fate of the gods cruelly passes onto mortals. Upon the prospect of defying fate.
The darkness within will soon blossom.
Ready?
No harm intended.
น่าสนใจ Assassin นะครับ
What is it? Huh?
หรือจะมาสายฮิลเบลเบล บัฟสายเบล
No, I'm...
ว้า Paladin แจ๋ว
Yes? Yes. Do you need me?
It's over in one thrust.
Can you hear
คุณรู้ไหมครับผมจะเลือกใคร
the whispers of the universe?
อืม สปอยผมครับ วันนี้เว้ย
The darkness within.
แบบไหนสวยครับ อันนี้เหมือนคนไทยเลยอ่ะ น่ารักจ้ะ อันนี้เหมือนแบบโปรตุเกสตะวันออกกลาง เอาแบบคนไทยกว่าเนาะ อุ้ย ดำปืด อืม อืม ไอ้เหี้ยสวยเกินไม่ไหวแล้ว ตัดไปตัดมาเดี๋ยวแคปไปให้แฟนด้วยทรงนี้ ซาลอนเข้าได้นะครับ ช่วงนี้ร้อนเงิน เข้าได้นะครับ ชลาชนอะไร ร้านรวง รับโฆษณาร้านตัดผมนะครับ ช่วงนี้ บึ้มบึ้มเลยนะ เชดไซส์ บึ้มบึ้มนะ บึ้มบึ้ม ว้าว ชอบอะเด้เอลคอด อ่าฮะ รู้แหละ เนี่ยนะครับ ทรงแม่มดเรา ได้แล้วฮะ แม่มดสายมืด สายดาร์ก โอ นางพญาใช้ได้ นั่น The Face Thailand ไปซ้อนไปไปซับซ้อนกับชื่อใครป่ะโรเซตตามาเรีย แม่ชีอะไรป่ะ ไม่เป็นไรนะผมแก้แล้วเป็นดาเลีย
Hey, did you hear? They say a giant serpent far larger than this ship
เริ่ม ฉากกันแล้วครับ ดู teaser กันก่อน
inhabits the sea near Mannerheim. Oh, nonsense. It's true. I heard they launched a search ship today to track down that serpent.
The mast is shattered! Uh, we're being run aground! Everyone, hold fast! To the sails!
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ช่วยพวกเราด้วย นางเอกเรามาแล้ว สวยซะ
Oh, dear God! Where are you? Please save me!
บอกเป็นอย่างดอก เดี๋ยววัด
Please save me! I don't want to die!
เกมลื่นดีนะครับ กราฟิกสวยเวอร์
Ah, even more are coming! Ah, please save me! Oh, look! Over there! There's another one!
บอสมันโผล่มาแล้ว หลังจากแพแตกครับ เราก็มาเกยตื้นที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ตอนต่อไป นางเอกเราจะเข้าเมืองและพิชิตรางวัลต่อ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ อี พี หน้า วันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกับ Odin Ep.1 ในวันถัดไป ผมจะอัพคลิปทุกๆประมาณ สองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ และอย่าลืมติดตาม เจอกันได้พรุ่งนี้จ้า สวัสดีครับ